วันนี้เราอยู่ที่ร้านงามฟ้านวดไทย เราจะมาให้หมอนวดสอนทริคเล็ก ๆ ให้ทุกคนกลับไปนวดเองได้ที่บ้าน ไปดูกันเลย ขอแวะดูนิดนึง ที่ร้านเขาใช้ยาหม่องวังพรมด้วยทุกคน วันนี้เราก็จะให้หมอนวดเขาสอนนวดเราคร่าวๆนะทุกคน
เราจะใช้ทั้งสี่นิ้วแล้วก็
ซึ่งแน่นอนว่าต้องใช้วังพรม
อันนี้ถ้าใช้มือตัวเองนะคะ ฝั่งนี้เราก็รีด ฝั่งนี้ได้เลย ฝั่งนี้เราก็มืออีกฝั่งนึงรีด
อืมเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ส่วนบ่านี่ก็คือประมาณนี้ค่ะ ถ้าเป็นมือฝั่งนั้นเราก็จะรีด เหมือนเราจะต้องรีดลงอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นตัวนี้ถ้าเราจะทำเองที่บ้านก็คือมันจะมีเส้นอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ย เราก็ใช้นิ้วของเราเนี่ยดึงมาเลยค่ะ
ก็รีบ
เหมือนกัน มันจะใช้รีดประมาณเดียวกัน
นวดฟินมากเลยทุกคนแถมใช้ยาหม่องวังพรมสบายตัวมาก
บางทีมันเป็นจุดเป็นก้อนอยู่เราก็
ใครอยากใช้ของดีแบบร้านนวด ต้องนี่เลย ยาหม่องตาสมุนไพรวังพรม หาซื้อง่ายในเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา หรือร้านยาใกล้บ้านได้เลย ของดีแบบนี้ต้องตามไปตำกันแล้วนะ